วันนี้ครูน้ำมาช่วยพี่ๆ เตรียมหนังสือส่งนักเรียนในคอร์ส Final Round ใครที่สมัครเรียนแล้วเนาะจะได้รับหนังสือสองเล่มนี้ คอร์สนี้เราจะเรียนกันแบบไลฟ์สดตะลุยโจทย์กัน สิบ วันทันสอบในเดือนกุมภาพันธ์ ใครที่สมัครเรียนแล้วก็จะได้รับเอกสารแบบนี้ นักเรียนสมัครเข้ามาเยอะมาก พี่ๆเขาทำงานกันไม่ทันครูน้ำก็เลยมาช่วยเนาะ วันนี้ก็จะมีแปะหน้าลังตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเรียกรถมารับเพราะว่าไปส่งเองไม่ได้หนังสือเยอะมาก ก็เลยต้องให้เขามารับถึงสถาบัน ก็กำลังลำเลียงกันอยู่ ใครที่สมัครเรียนก็รอเอกสารได้เลยสำหรับคนที่สนใจคอร์สนี้เรียนกันแบบไลฟ์สดเนาะทั้งหมดตลอดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเรียนกันกว่า สามสิบ ชั่วโมงเลย เทคนิคจัดเต็มสูตรลัดเพียบเอาไปใช้ในสนามสอบได้แน่นอน ใครสนใจสมัครเรียน ทักได้ที่ไลน์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำไปเตรียมหนังสือส่งให้เด็กๆก่อนที่ที่เขาทำกันไม่ทันแล้ว เจอกันในคอร์สค่ะ